ฟานไดค์ก็แจ่มแมวอีกแล้วครับล่าสุดฟานไดค์กลายเป็นกองหลังลิเวอร์พูลที่ยิงมากที่สุดในแอนฟิลด์นะครับเวอร์จิล ฟานไดค์ครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเป็นกองหลังที่ทำประตูมากที่สุดให้กับสโมสรในแอนฟิลด์หลังพังประตูได้ในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ล่าสุด สี่ ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับเกมนี้เป็นทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ที่ขึ้นนำในครึ่งแรกจากอาออกเบเน่ก่อนนาทีที่ สิบสอง แต่ครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลมารัว สี่ ประตูรวดจากฟานไดค์นาทีที่ ห้าสิบหก โคดี้กักโปนาทีที่ ห้าสิบแปด ลุยส์ ดิอาซนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ฮาวิเอเลียตนาทีที่ เก้าสิบ นะครับจากประตูในเกมนี้ของฟานไดค์เนี่ยทำให้เจ้าตัวสอยตาข่ายให้กับลิเวอร์พูลเป็นประตูที่ สิบแปด นับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนับตั้งแต่มาค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบแปด หากนับประตูเฉพาะในแอนฟิลด์ครับประตูนี้ของฟานไดค์ถือว่าเป็นลูกที่ สิบสอง ทำให้เจ้าตัวแซงหน้าซามิฮูเปียอดีตกองหลังคนดังที่ทำเอาไว้ สิบเอ็ด ประตูเป็นกองหลังที่ทำประตูในบ้านเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยจะบอกว่านับรวมทุกรายการฟานไดค์ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว ยี่สิบสอง ลูกนะครับบวกกับ สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด เกมทุกรายการนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถิติที่ฟานไดค์ทำได้กับลิเวอร์พูลนะครับเป็นกองหลังของลิเวอร์พูลที่ยิงในแอนฟิลด์มากที่สุดสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะนะครับสำหรับกองหลังรายนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเวอร์จิล ฟานไดค์ในช่วงนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับอือจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ก็สุดสะเดาซะเหลือเกินสำหรับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะจ๊ะนะจ๊ะจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม